สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะผมเช่นเคยเนาะก็สำหรับคลิปนี้สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ผมพาเพื่อนเนี่ยไปชมงานประมูลรถใน ATK Reborn นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็เลยพอพูดถึงเรื่องรถเนี่ยผมก็เลยจะมานำเสนอคลิปนี้นะก็เป็นคลิปที่เกี่ยวกับรถใน FiveM นะครับผมก็คืออันดับรถยอดนิยมรถกระแสหลักใน GTA FiveM นะครั้งนี้ผมยกมา 7 ชนิดเชื่อว่าทั้ง 7 คันเนี่ย 7 รุ่นเนี่ยเพื่อนๆหลายคนน่าจะรู้จักนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยว่ามีรุ่นไหนบ้างนะเอามาเริ่มอันดับที่1นะครับผมก็คือ Track นะครับผม Track นั่นเองรถนี้เป็นรถยอดนิยมรถขวัญใจมหาชนเลยนะผมเชื่อว่าหลายๆคนใช้รถที่ดีนะครับผมในเรื่องของทางตรงวิ่งวิ่งดีมากทางตรงรอบปลายพอได้นะครับผมแต่ในเรื่องของการ control อาจจะค่อนข้างนิดนึงในเรื่องของการปัดมันไม่ค่อยจะยึดเกาะสักเท่าไหร่อันนี้มันก็มีวิธีแก้ก็แล้วแต่สูตรจูนของใครของมันนะแต่ด้วยพื้นฐานรถมันก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Track นะแบบโฟกัสหรือเปล่า ต่อคันที่2คันที่2ก็คือ C8 C8 มันก็อารมณ์แบบของคู่กันมี Track ก็ต้องมี C8 เป็นรถที่ตีคู่กันมานะผมเรื่องของ Track กับ C8 เนี่ยผมมองว่าไม่ได้ต่างกันมากนะจะมีข้อด้อยข้อดีต่างกันนิดเดียวอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะผมบางคนก็อาจจะถนัด C8 บางคนไปจับถนัด Track อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมต่อที่คันที่3นะครับคันที่3ก็คือ GTB นั่นเองโหคันนี้คือถ้าเทียบกับ Track กับ C8 แล้วเนี่ยผมมองว่า GTB มันสมดุลจัดเลยนะ เป็นรถที่ดีด้วย body รถผมมองว่ามันดีจะจัดเลยเคยเห็นหลายแก๊งใช้แล้วแบบใช้ได้ดีมาก GTB มีช่วงหนึ่งที่ดูในวอตก็จะเป็นพวกแก๊งอย่าง NTR ใช้เยอะมากนะผมสำหรับ GTB แล้วเวลาดูเขาเล่น story รู้สึกว่าโอ้โหมันรถมันดีจัดเลยอะอารมณ์แบบรถประมูลแต่ว่าไม่ใช่นะแต่มันก็เทียบกันไม่ได้อยู่ดีนะครับผมต่อที่คันที่4คันที่4เนี่ยก็คือ Furia เป็นหนึ่งคันที่ใช้กันเยอะนะครับผมสวยเลยเป็นรถที่สวยจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะหางท้ายปีกท้ายอะเวลารถความเร็วเริ่มได้ปีกหางท้ายจะยกขึ้นมา Furia นะครับผมเป็นรถที่ดีนะผมมองว่าดีจัด อีกหนึ่งคันสำหรับ Furia มาต่อที่คันที่5นะผมคันที่5ก็คือ GTO นั่นเองนะครับผมเป็นรถที่อารมณ์แบบดิบๆเถื่อนๆหน่อยนะครับผมเสียงเนี่ยเอกลักษณ์ของ GTO เลยเสียงแม่งแสบหูหวานจัดGTO นะรถที่แรงครับรถที่แรงแล้วแต่คนใช้ด้วยนะผมอาจจะคุมรถยากหน่อยนะครับผม มาต่อที่คันที่ 6 ก็คือ Sentinel ผมชอบนะ Sentinel มันสวยมากแม่งอารมณ์มันแบบมองข้างหลังเนี่ยคล้ายๆแบบดัมโบเลยอะ รถที่สวยจัดแล้วก็เห็นหลายๆเมืองใช้นะผมเป็นรถที่ดี นะครับรถที่ดีเลยแต่ในเรื่องของข้อเสียอาจจะในเรื่องของความถึกความอะไรเงี้ยอาจจะเปราะหรือเปล่าประมาณนี้แหละแต่ ที่พูดมาทั้งหมดผมมองว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันนะแต่ละคันมันก็จะ เบียดเบียดกันนะผมเพราะว่ามันอยู่ในรถที่เว รถมันพอๆกันนะครับผมก็แล้วแต่เมืองแต่ละประเทศด้วยบางประเทศอาจจะแบบ C8 โคตรดีเลยบางที่อาจจะ GTO ดีจัดอันนี้ก็ประมาณนี้แต่ผมมองว่าพอๆกันนะครับผมส่วนคันที่ 7 ก็คือ Wagner นั่นเองคันนี้ ง่ายๆคือเห็นรถรู้เลยเพราะว่าด้วยรูปทรงรถมันเตะตามากนะครับผมสำหรับ Wagner ดีไซน์รถเหมือน แบ็กแมนอะรถของแบ็กแมนรถค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเบานะอาจจะคุมยากนิดนึงด้วยน้ำหนักที่เบา นะผมมองว่าแต่ในเรื่องของความเร็วอะไรเงี้ยพอได้แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันค่อนข้างที่จะบางไปหน่อยนะครับผมโอเคครับผมและนี่ก็คือรถที่ยอดนิยมใน FiveM เลยเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักนะครับผมก็ประมาณนี้ถ้าหากผมกล่าวข้อมูลอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแนะนำใต้คลิปมาได้ก่อนจากกันไปอย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ